สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ค่ะพี่น้องคะ วันจันทร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ 1 ก่อนพี่น้องว่า เข้าหรือหลุดนะคะทุกท่านค่ะ สำหรับวันที่ 1 นะคะ วันศุกร์จะให้เด่นรอบเช้า 2 และ 1 เด่นรอบบ่าย 4 และ 3 รอบเช้ามา 7 4 1 1 9 พี่น้อง มาคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 1441 นะคะ มาตกกับพี่น้องค่ะ 1 มา 2 เด้งนะคะ รอบเช้าเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้า 1 มา 2 เด้ง 6 หลุด รอบบ่ายใจให้ 4 และ 3 หลุดค่ะทุกคนมา 5 5 0 7 2 มาเข้าซองของรอบเช้าพี่น้องรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันหลุดหมด นะคะทุกคน ไปต่อลุ้นต่อวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 ถ้าชอบก็ ขอให้โชคดีนะคะ ถ้าไม่ชอบท่านผ่านได้เลยเด้อพี่น้อง จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะ วันที่ 4 ใจได้เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 1 และ 0 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 18 17 12 14 19 10 0 ค่ะทุกคน 08 07 02 04 09 05 ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 ค่ะทุกคน 8 พี่น้อง 81 80 82 85 89 83 7 ค่ะ 78 71 70 77 72 75 นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 1087 18 17 10 0ค่ะ08 07 8กับ7รอบบ่าย81 80 78 71 70นะคะทุกท่านค่ะ FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชม เหลือรอบละ4คู่เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เลขเบิ้ลประจำวันอยู่ที่22กับ77 2กับ7นี้สามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน วันนี้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันน่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันรอบเช้าอยู่ที่1และ0เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เป็น12 17ติดคู่ตัวเด่น17 71 0ค่ะ02 07ติดคู่ตัวเด่น07 70 8กับ7รอบบ่ายและ2กับ7เป็น82 87ติดคู่ตัวเด่น87 78 7ค่ะ72 77ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่าน เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านคะมีคู่ไหนที่ชอบไหมชอบก็สามารถตามได้นะคะท่านไม่ชอบท่านสามารถเลื่อนผ่านได้เลย สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่4พฤศจิกายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขผู้ทุกคนเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ